สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนทุกหนทุกแห่งทุกแขวงทุกเขตทุกประเทศทุกอาณาจักรคือเก่าคือเดิมเด้อครับเด้อ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับผมกับพุงปริ้นกินแหลก Channel ครับผม มื้อนี้ได้เมนู ยอดนิยมในงานวัดเด้อครับเด้อ นี่ไข่ปิ้งครับ ไข่ปิ้งลูกชิ้นปิ้ง ไปงานวัดต้องมีล่ะครับเมนูนี้เนี่ยครับผม มากินแซ่บๆฝากพี่ฝากน้องน้ำครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเฮ้ามื้อนี้ครับผมนี่น้ำจิ้มสูตรบักขามเปียกเด้อพี่น้องนี่ เห็ดบักขามเปียก สมๆหวานๆนัวๆแซ่บๆครับผม แม่บ้านผู้จัดการส่วนตัวเฮ็ดให้ครับผม มาพร้อมผักเฮ้ามื้อนี้ หลายสิ่งหลายอย่างคือเก่าคือเดิมผักกะหล่ำครับ กะหล่ำมานี่ผักสลัดเด้อพี่น้อง ผักสลัด แล้วก็ได้ใบงา ขาดบักทั่วกับบักแตงครับผม เอาเบาหลายใหญ่ห้างพี่น้องคือเก่าละครับผมสูตรพุงปิ้นกิแหลกจวดจ้าดฟาดบึ้มเลยครับผม เบาหลายใหญ่ห้างเนาะคำแรกลองมันก็เด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มเพิ่นว่านี่ว่าน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรเลียศอกว่าซั่นลองมันก่อนเด้อ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง กระเทียมดองพี่น้อง ใส่กระเทียมดองนำครับ นี่ สูตรลุงปิ้นครับอมนิ้วมือครับ ลองเบิ่งอันนี้ก่อนแซ่บบ่พี่น้อง จะเป็นลูกชิ้นอีหยังบุ แซ่บเลยน้ำจิ้มเพิ่นพี่น้อง แน่นอนอีหลีครับ มาดินฟ้าพี่น้องลองก่อนเด้อมันจะเข้ากันบ่ ของกินที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักคือว่าล่ะครับผม มันสิบ่ขมอำลำอยู่บ่ อืม ไข่ปิ้งครับพี่น้อง ไปเที่ยวงานวัดนี่สองอย่างนี่ขาดบ่ได้แน่นอนครับตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อย ลูกชิ้นไข่ปิ้ง ต้องได้กินครับ เป็นเมนูยอดนิยมนะครับ สำหรับงานวัด ซุมื้อนี้คือสิลดน้อยถอยจางลงไปเนาะ คำใหญ่ๆพี่น้อง น้ำจิ้มเพิ่นรสเด็ดอีหลีครับ ไข่ปิ้งก็แซ่บพวกไข่ปิ้งพี่น้อง คักขนาด ตั้งแต่เป็นสมัยเป็นเด็กน้อย งานวัดนี่สามหน่วยบาทครับพี่น้องลูกชิ้นนี่ เผ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ โอ้ชนแต่น้ำจิ้มพี่น้อง แซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับน้ำจิ้มเพิ่น เอาพอแล้วพี่น้อง <coughs> เผ็ดครับผม สุดยอดครับ สุดยอดความแซ่บของน้ำจิ้ม ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ เอาสุดท้ายก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่มอบให้กับช่องพุงปริ้นกินแหลก Channel ครับผม เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ